เอออันเนี้ย
ช้อนของเราอ่ะ
นู่นนู่นนู่นอันเดียว
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อเขาให้มาสองอันเหรอเออให้ ของข้าว ใส่ข้างของเลย
ไปแวะปั๊มนี่มีป่ะครับ ข้างหน้าก็ได้เมื่อกี้ลุงแวะหน้าศาลาหน้าลุงเตรียมตำรวจสายตรวจเขาไล่ลุงลงมา
อ๋อ
ลุงบอกน้ำมันรถจะหมดป้าขอนอนพักศาลาลุงเตรียมเขากรุงเทพ
ข้างนู้นมีอะค่ะใช่ไหม ตรงไปอะ
ปั๊มอะไรก็ได้อะครับ
ตรงไปอะน่าจะเติมได้
มีมีปั๊มนะ
มีปะ
มีมีค่ะมีผ่านมาอยู่นะ
คนใจดีนะ
ค่ะ
ครับ
นู่นเจ๊เขา
ครับ
ฮะ
ครับแวะศาลาลุงเตรียมเนี่ยเปิดดูทั้งหมดน้ำมันเต็ม
มีมีมี
ไม่มันมีมันมีปั๊มไหมเฮล
ได้เลย
มันมีปั๊มไหมอะ
โทษเราโทษ
อันนี้ร้อยแปดบาทนะคะจ้าแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำได้นี้
อ่าครับผม
เก้าห้านะคะ
เข้าห้องเลย
เก้าห้า
ใส่เครื่องด้วยเหรออืมใส่โอ้โห
อืม ใส่ให้เขาน้ำมันเครื่องไม่มีวะ
รู้เลย
เมื่อกี้พี่โต้งคุณลุงเขาบอก
ไม่รู้เลย เดี๋ยวเราเอาเอาหมุน
ไหนพี่อ้วงดูดิ
เออ
มันต้องถ่ายหรือเปล่าคะ
พี่ดูเช็คให้
มันมันต้องถ่ายออกก่อน
อืม
ถ่ายก่อนออกแล้วก็มีหรือเปล่าอันเก่า
มันมันไม่ตกที่
ถ้ามันแห้งถ้าไม่มีก็ใส่ได้เลยป่ะ
ตกที่
มันหักไปแล้วมั้ง
ครับท้ายมันขาด
ไม้ไม่ขาด
มันเติมยังไงมันก็วิ่งได้ครับ
มีป่ะ
ก็วิ่งแล้ว
สอง
เห็นอยู่มันอยู่
นั่นก็ซื้อไปให้ลุงเขาไม่เติม
พี่ถ่ายไหมวะ
ติดไว้ติดไว้แล้วพี่
ถ่ายถ่ายมันด้วย
เอาเอาไม่เปิดดูอ่ะ
ความจริงมันต้องมาเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจะถ่ายออกใช่ไหม
ถ่ายออกดีกว่า
ถ่ายออกไหม
ถ่ายออกเราเราจะได้รู้ไง
แล้วก็ไปถ่ายที่ไหนมีที่ถ่ายเหรอ ถ่ายออกต้องถ่ายที่ดินนะ
เมื่อก่อนก็ไปเนี่ยนะครับบ้านบ้านพุ่มนะเคยว่าเคยทำงานของพ่อนะเจ๊เขาอยู่บ้านพุ่ม
ที่ดิน มันมันต้องแกะตัวข้างล่างออกเออ
ใช่ใช่
ต้องแกะแต่ถ่าย
มันมัน
ฝา
ที่ดิน
ตรง
ฝาปิด
ถ่ายตรงดินอะได้
ถ้าถ้ามันยากมันไถก็ได้ครับ ได้แต่เบนซิน
ฮะ เต็มถังเหรอพี่ใช่
นี่ก็ ตอนนี้พอมันไม่พอแล้ว
สามมัน มันเป็นถังเล็กพี่ มันไม่เหมือนถังใหญ่อันนั้นสองร้อยสามร้อยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมให้ผมให้ลุงผมให้ลุงไปเลย
ครับ
พอมีค่ะ
เก็บไว้ลุงติดตัวไว้
ถ้าถ้าลุงจะถ่ายมันยากมันช้าครับมีปะ
มันมันไม่มีนะพี่เพราะว่าถ้าจะถ่ายมันต้อง
ไม่มีแกลลอน
ไม่หมายถึงว่ามีคนกำลังฝา
ไม่แกลลอนจะใส่น้ำมันไป
ไม่ ไม่เอาไม่ต้องนี่
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมฝากให้แกไปถ่ายเองก็ได้
อันนี้อันนี้มันไม่ยากเพราะว่าแต่มันจะยากตรงเราไม่มีไอตัวไขควง
ใช่
ครับ
ข้างล่างมันเป็นเอาเครื่องมือมาปะ
อ๋อ
นี่มันยังเห็นอยู่
พี่ พี่เติมเลย
เออเติมได้เติม
เฮ้ยขึ้นตั้งขึ้นขาตั้งคู่เลยหนูเอา
เอาอะไร
เติมเติมก็พอ
ไอ้ทิชชู่
เทชชู่ เนี่ยอย่างอยู่นี้อย่างนี้เทชชู่มีเทชชู่มี
เออ
ไม่เอาเอาเอาขึ้นมา
รู้รู้รู้ว่าพรุ่งนี้ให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 ้น้าเอาให้ลุงเอาไปขายที่ร้านให้จันไป
เติมเต็มไม้เนี่ย
อ่ะ
ขาย
ไม่ต้องอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
นี่เลย
ไม่ถ้าเหลือลุงก็ไปถ่ายเอาเอง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไอ้นี่เลย
เหรอใส่ไปนะ
งั้นเติมนิดหน่อยนะครับเนาะ
อ่าเติมเติมไปเลยเติมเติมใช้ได้เลย
เติมดีกว่าเติมดีกว่า
เดี๋ยวเครื่อง
ครับ
ไม่เพราะมันให้เพราะว่ามันหักไปนี่เองแค่หักนี่เอง
ลูกมันจะติด
ครับ
เนี่ยพี่เติมขึ้นมาเกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นะครับ
เหลือก็ให้เขาติดตัวไป
ใส่เลยได้
นี่เวลาไปย้อนไปทางนี้ได้ปะครับ ตอนนี้มาเมื่อกี้นะ
ทางที่เรามาเมื่อกี้น่ะเดี๋ยวลุงว่าเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ยูเทิร์นไปฝั่งนู้นเลย
อ๋อ
แกมาจากเพชรบุรีปะเพชรบูรณ์
ไม่เขามาจากพิพิสิพิอะไรวะ
ผมจะเอาไปกินครับ
อ๋อมาจากอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
แกจะไปหาลูกสาวที่อุดร
ครับมาแวะศาลาหน้าโรงเตรียมใส่ตรวจเขาไล่
เมื่อกี้เขานั่ง
ได้ได้ได้
ว่าให้ไปเขาใช้สนนะ
เขาบอกว่านั่งอยู่ตรงศาลาแล้วเขาโดนไล่มา
นั่งอยู่ตรงศาลาพักเหนื่อยแล้วตำรวจไล่เขากลัวตำรวจเขากลัวพวกวัยรุ่น
เขาก็มา
ตำรวจมันบอ
มาตี
มาดีหนูนั่งกินข้าวอยู่บอกว่าขอข้าวกิน
กว่าตำรวจครับน้ำมันรถมันจะหมดแล้วครับขอพักนี่ก่อนเขาว่า ลุงลุงไปเขาใช้สนนะเขาว่างี้ครับ
อันนี้
เขาเป็นห่วงไง
รูดพร้อมกับไอ้นั่นเลยค่ะ
อ่าผมว่าเดี๋ยวเด็กบ้านสิ่งน้อยมันตีนะลุงเขาว่า
มีน้ำมันเครื่องเอ่อร้อยแปดบาท
ใช่ใช่บางทีเด็กมันไม่รู้เรื่องค่ะลุงเขาคิดว่าคนบ้าคนบอเขาก็จะไล่ตีเอา
ครับ
ดีแล้วค่ะออกมานี้แหละ
เขาบอกว่าให้ไปเขาใช้สนนะลุงเขาก็พูดไปเลยครับ
ลุงอย่าเพิ่งไป
อ่า
ลุงอย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขา